เนี่ยมีการเสียวฟันเกิดขึ้น
อืม
พอเราครอบเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บการเสียวฟันจะลดน้อยลงนะครับบวกกับต่อมาก็คือมีไซลิทอลไซลิทอลเนี่ยเป็นที่รับรองของอนามัยโลกเลยว่าเป็นสารที่ใช้เกือบเทียบเท่ากับฟลูออไรด์
ค่ะ
แล้วไม่ก่อให้เกิดพิษ
อืม
นะครับเมื่อเราแปรงเข้าไปในช่องปากแล้วเนี่ยฟลูออไรด์เนี่ยยังมีการเกิดพิษกับบางคน
ค่ะ
แต่ไซลิทอลสามารถเข้าไปยับยั้งการเกิดฟันผุในช่องฟันได้นะครับแถมในเรื่องของการทดลองเนี่ยก็ยังมีการระบุเลยว่าระหว่างผู้ที่ออกไปสงคราม
อืม ค่ะ
แล้วมีการใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ กับหมากฝรั่งที่ใช้ไซลิทอล
อืม
จะเห็นเลยว่าคนที่ใช้ฟลูออไรด์มาตลอดฟันไม่ได้ผุน้อยลงเลย นะครับแต่เขาเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีไซลิทอลกลับไปทำให้ฟันเนี่ยมีความผุน้อยลงได้เขาจึงเอาพัฒนา
อืม
ใส่ในรูปแบบของยาสีฟัน สามารถใช้แทนกันได้
อ๋อ ค่ะ
และรับรองมาได้ตลอด
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยาสีฟันไซเดนแอบสูตเนี่ยใช้ไซลิทอลแทนฟลูออไรด์เลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วสามารถเห็นผลได้ดีนะครับ
อืม
ฟันผุที่มีน้อยลงนะครับคนที่ใช้คนใหม่ๆการยับยั้งการเกิดฟันผุก็เป็นไปได้ตามขั้นตอนนะครับ
ค่ะ อืม
รองลงมาก็คือจะเป็นน้ำมันกานพลู
ค่ะ
น้ำมันกานพลูเนี่ยมีหน้าที่ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากการเกิดขึ้นของช่องปากแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเข้าไปทำให้ลักษณะของการเกิดขึ้นที่แตก แยกแยกตัวของแบคทีเรียในช่องปาก
ค่ะ
ลดน้อยลงและจางลงอย่างเร็วและเห็นผลนะครับประกอบกับเรามีอนุพันธ์วิตามินซี
ค่ะ
อนุพันธ์วิตามินซีเนี่ย ในที่ทราบกันอยู่แล้วว่าจะดูแลเรื่องเหงือก
อืม
และฟันนะครับเมื่อร่างกายมีในส่วนนี้เข้าไปดูแลให้ความแข็งแรงทั้งเหงือกและฟันการเกิดขึ้นการแพ้หรือการอักเสบจะลดน้อยลงและไม่เกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็นในเรื่องของซิลิก้า
ค่ะ อืม
ซิลิก้าเนี่ยที่เออคนจะไม่เข้าใจ
ค่ะซิลิก้าคืออะไรคะ
ซิลิก้าเนี่ยมันคือสารขัดฟันประเภทหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่ในอดีตมักจะเอาสารขัดฟันประเภทที่เป็นหินปูนที่ใช้เป็น food grade ในช่องปากมาบดบดแล้วผสมในยาสีฟันหรือพวกยาสีฟันผง
อืม อืม ค่ะ
ก็บางที่ยังมีใช้นะครับเขาก็จะแปรงฟันแต่ทีนี้การที่แปรงด้วยที่เป็นลักษณะของหินปูนประเภทนั้นเนี่ยมันทำให้ผิวเคลือบฟันสึกกร่อน
อืม
และเกิดช่องช่องเขาเรียกว่าช่องประสาทรับรู้
ค่ะ
นะครับแต่เราใช้ซิลิก้าที่เป็นอนุพันธ์ทรงกลม มีการแปรงโดยแปรงอย่างถูกวิธีแล้วเนี่ยซิลิก้าจะเข้าไปขัดผิวเคลือบฟันโดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน นะครับ
อืม
สามารถที่จะให้คนที่แปรงฟันเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสะอาด และระยะเวลานานก็ไม่เกิดการสึกกร่อนของผิวเคลือบฟัน
อืม
นะครับ ขั้นตอนของจอยเดนจะทำงานโดยรวมทั้งหมดบวกกับสมุนไพรที่เราบอกแล้วว่าเรามาสกัดรวม
ค่ะ
สกัดรวมแล้วเป็นสมุนไพรที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านเหงือกและช่องช่องฟันโดยตรงนะครับช่องฟันเนี่ยปกติมันจะมีความที่เป็นร่องนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
สมุนไพรที่เราใช้เข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปค่อยๆแทรกซึมค่อยๆอุดในช่องรับรู้ของประสาทฟันนะครับทำให้การเสียวฟันลดลงฟันผุลดลงสดชื่นแปรงตอนเย็นนะครับหรือว่าก่อนนอนนะครับเช้าตื่นมาจะมีการเอ่อที่ว่าเกิดกลิ่นปากได้ลด
อืม ค่ะ หยด
อย่างเห็นผลเลย
อ๋อ นะคะก็เรียกว่าสมุนไพรต่างๆหลายๆตัวที่ช่วยกันแล้วก็คัดส่วนประกอบดีๆที่สำคัญเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการดูแลฟันของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแน่ๆแหละกลิ่นปากแบคทีเรียในปากนะคะหรือว่าผิวเคลือบฟันไม่ดีอันนี้คือปกป้องได้หมดเลยเต็มที่รวมถึงคนที่เสียวฟันฟันผุด้วย
ครับ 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 ได้ด้วยครับแน่นอนเลยเพราะว่าในสูตรนี้เราจะมีเกลือที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับเกลือประเภทนี้เป็นอนูเล็กมากนะครับสามารถที่จะเข้าไปในเรื่องของการรักษาแผลในช่องปาก
อืม ค่ะ อืม
นะครับใครที่มีกลิ่นในช่องปากเนี่ยเกลือตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย
ค่ะ
ที่เราจะไม่ต้องไปเอ่อเอาแปรงสีฟันไปจุ่มเกลือแล้วก็มาแปรงอันนั้นจะทำให้ผิวเคลือบฟันเนี่ยสึกกร่อน
อืม เสียอืม
แต่เกลือที่เราได้เนี่ยเป็นอนูเล็กมากนะครับสามารถที่จะละลายตัวแล้วก็แปรงเข้าไปในอยู่ในช่องของฟันและเหงือกเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นทั้งหมดส่วนประกอบก็จะอยู่ในนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะคนที่สามารถจะดูแลปกป้องฟันได้เนี่ยเริ่มใช้ยาสีฟันจอยเดนแอบสูตเนี่ยควรจะต้องเป็นเด็กที่โตขึ้นอายุสักเท่าไหร่ขึ้นไปคะ
ครับ ก็น่าจะสามขวบขึ้นไปนะครับสามขวบต่ำกว่านั้นคือจะไม่ได้แนะนำนะครับการที่แปรงเริ่มตั้งแต่สามถึงสามสี่ขวบขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฟันที่เกิดขึ้นเนี่ยมีใครที่มีฟันแท้แล้วบ้างเนี่ยจะดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
อืม
จะไม่ต้องไปเสี่ยงในการใช้ยาสีฟันที่มีราคาถูกคุณภาพต่ำแล้วก็ทำให้ผิวฟันของเขาเนี่ยเสียคอฟันสึกนะครับแล้วก็เกิดฟันผุง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสามารถที่จะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันที่ใครจะสามารถใช้ได้ต่อเนื่องไประยะยาวก็ไม่มีอันตรายนะครับ
อืม ค่ะ ก็สามารถดูแลไปได้เรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะส่วนประกอบเยอะขนาดนั้นสมุนไพรก็เยอะแต่บอกว่ามีการผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อครีมยาสีฟันของ
ครับ ครับ ครับ
Joyden Absolute เนี่ยจะเป็นยังไงมีกลิ่นแปลกไหมใช้งานยากง่ายยังไงค่ะ
อ๋อครับ ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเนื้อยาสีฟันให้ดูนะครับ
ค่ะ
ยาสีฟันจอยเดนแอบสูลูทเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนื้อจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
นะครับเนื้อสีเขียวที่ได้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรส่วนหนึ่งที่จะมีความผสมผสานออกมานะครับแล้วก็ในนี้จะมีความหอมสดชื่น
อืม ค่ะ
นะครับแค่เปิดหลอดมาปุ๊บเนี่ยจะได้กลิ่นเลยนะครับ
ค่ะขออนุญาตคุณผู้ชมดูนะคะคือปกติแล้วบางคนอาจจะกลัวว่าจะใช้ยากหรือเปล่ากลัวบางทีแบบเป็นสีที่แบบว่าอาจจะไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเนื้อครีมเหมือนยาสีฟันที่เราใช้ทั่วๆไปแต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ
นะครับ ครับ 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 ใช่ครับ ครับจะเป็นเขียวเหมือนเขียวอ่อนๆนะครับซึ่งมันจะมีสมุนไพรที่ได้จากคลอโรฟิลล์ของใบแต่ละประเภทของพืช
เขียวอ่อนๆอ๋อก็เลยออกมาเป็นสีนี้
นะครับ ใช่ครับซึ่งเราจะไม่สามารถไปบังคับสีให้เขาบางครั้งออกมาจะเขียวเข้มกว่านี้นิดนึงหรืออ่อนกว่านี้นิดนึง
ค่ะ อื
นะครับแล้วแต่ช่วงของ
ม
ที่เราได้มานะครับ
ค่ะ อ๋อกลิ่นก็เป็นกลิ่นหอมสดชื่นใช้ง่ายนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เหมือนยาสีฟันทั่วๆไปปริมาณการใช้เราก็ใช้เท่ากับ
ครับ
กะเอา
ที่เราใช้ทั่วไปเลยครับบางคนจะเป็นประมาณหน้าแปรงยาวก็จะเป็นประมาณครึ่งครึ่งหน้าแปรงที่เราใช้ก็ได้นะครับเพราะคุณภาพของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
เยอะพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
แบบนี้เนี่ยพอเราหลังจากเราแปรงเสร็จแล้วเรายังต้องใช้ผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นน้ำยาบ้วนปากหรืออะไรเพิ่มเติมอีกด้วยไหมคะ
ก็ถ้าจะมีแนะนำเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็นพวกไหมขัดฟัน
ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าลองฝึกนะครับจริงๆแล้วตามร่องของฟันเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียเข้าไปสะสมหรือคราบพลัค
อืม
ที่เข้าไปอยู่ในช่องได้เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
แปรงบางทีเราจะไม่สามารถซอกซอนเข้าไปได้ง่าย
อืม
การที่แปรงขนเรียวยาวแล้วซอกเข้าไปได้ง่ายช่วงแรกๆที่เราซื้อมาแปรงยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่พอเราใช้ไปสักพักขนแปรงที่ปลายเนี่ยมันจะเริ่มบานลง
ค่ะ
บานออกมาปุ๊บแต่ถ้าเรามีไหมขัดฟันเข้าไปช่วยได้ผลได้เยอะขึ้น
อืม
นะครับพวกที่เราใช้ยาสีฟันจะสามารถเข้าไปดูแลได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เรื่องของน้ำยา บ้วนปากเนี่ยบางท่านอาจจะแพ้บางท่านอาจจะเห็นว่ามันบ้วนแล้วเนี่ยมันแรงมันมันแสบไปอาจจะเป็นเจือจางน้ำช่วยได้ผลทั้งสิ้นนะครับแต่ควรจะมีบ้างไหมเสริมแล้วแต่บุคลิกภาพคนที่เขาชอบนะครับบางคนก็อยากจะให้กลิ่นสดชื่นนะครับอยากดูแลให้มันเต็มที่นะครับเพราะแสดงว่าเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพจริงๆนะครับ
อืม แรงเกินไป ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะคราวนี้สำหรับคนที่ใช้ยาสีฟัน จอยเดน Absolute เนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่ามันพิเศษมันแตกต่างได้ยังไงคือตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยไหมคะถึงความเปลี่ยนแปลงสำหรับการแปรง
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเริ่มใช้เลยนะครับ
อืม
เช้าหรือว่าคุณแปรงตอนคืนตอนนอนคุณจะเปรียบเทียบกับยี่ห้อที่คุณใช้ในท้องตลาดเลยว่าบางยี่ห้อที่แพงเนี่ย
อืม
คุณภาพของเขาไม่แตกจากอันนี้เลยครับที่ว่านำเข้าจากต่างประเทศแปรงแล้วฟันเขาเนี่ยจะขาวขึ้นนะครับบางครั้งเขาใช้สารอันตราย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่มันเป็นฟู้ดเกรดก็จริงแต่ว่าพอใช้ไปนานๆปุ๊บผิวฟันเขาเสียแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารพวกนั้นเลยนะครับจะมีในเรื่องของส่วนผสมทั้งหมดที่ค่อนข้าง
อืม ค่ะ
concentrate เรื่องสูตรนะครับเวลาคุณแปรงเข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าเออเช้าตื่นมาเนี่ยจากเดิมทีเคยมีกลิ่นปากรุนแรง
อืม ค่ะ
หรือว่าคุณมีน้ำลายที่ลักษณะของเป็นสีขาว จะไปช่วยลดตรงนั้นโดยตรง
อืมนะคะ
และทำให้คุณเนี่ยมั่นใจแล้วเออเช้ามารู้สึกสุขภาพฟันเราเนี่ยแปรงไปตอนกลางคืนยังดีไปจนถึงเช้าเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะและในส่วนของถ้าสมมุติคนมีปัญหาปวดฟันมีปัญหาเรื่องเหงือกเนี่ยคงจะเห็นชัดอยู่แล้วล่ะถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ใช้นะคะส่วนคนที่มีปัญหาอย่างบางคนตอนนี้เขาจะมีปัญหาฟันมีสีเหลืองมั่งมีคราบแบบทานกาแฟ
ครับ ครับ อืม ครับ
หรืออะไรพวกนี้ค่ะคือสามารถทำให้ฟันขาวขึ้นได้ด้วยไหมคะ
ครับ จางลงครับ
อืม
ต้องอยู่ที่ฟันของใครเนี่ยที่แต่เริ่มแรกออกมาสีของฟันนี้เขาเป็นสีขาวหรือสีเหลือง นะครับการที่มีบางยี่ห้อออกมาแล้วก็ไปทำให้ฟันคนเขาสีเหลืองเนี่ยเป็นสีขาวได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาจะมีสารที่ค่อนข้างกำหนดใช้ไว้เยอะพอสมควร
อ๋อ
มีค่า พี พี เอ็ม ที่สูงกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ทางอย.อนุญาตนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าใช้ไประยะนานหรือว่าเขามีการใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ฟันเนี่ยเขามีการสึกกร่อนและบางลงนะครับ
อืม
มันก็จะไปก่อให้เกิดในเรื่องการเสียวฟันประสาทรับรู้ของของฟันเนี่ยก็จะไปบางลงทำให้เขารู้สึกว่าเออยิ่งแปรงไปนานๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าทำไมฟันเขารู้สึกเสียวมากขึ้น
อืม
แต่ตัวนี้ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
Joydent Absolute เนี่ยเป็นการแปรงโดยที่ทำให้ฟันของคุณเนี่ยที่เคยมีปัญหาตรงนี้ลดน้อยลงนะครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ คราวนี้มาถึงในเรื่องของมาตรฐานการผลิตความมั่นใจนะ ฟังเรื่องราวของ
ครับ
Joydent Absolute มาแล้วเนี่ย หลายคนอยากจะใช้แล้วล่ะ แต่ว่าในเรื่องของการผลิตมาตรฐานต่างๆที่ได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ยาสีฟันเนี่ยเราใช้โรงงานผลิตที่มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับในเรื่องของ
ค่ะ
cosmetic grade
อืม
ทั้งสิ้นโรงงานเนี่ยจะถูกกำหนดสัดส่วนในพื้นที่ที่เป็น area ของการ sterile นะครับการเข้าออกของโรงงานจะเป็นมาตรฐานในเรื่องของการควบคุมเชื้อทั้งสิ้น
อืม อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง raw material ที่เรานำเข้ามานะครับสมุนไพรที่เราสกัดเราจะอยู่ในห้องที่ปลอดเชื้อมีการเก็บตามอุณหภูมิและกรรมวิธีนะครับ
อืม
ก่อนที่จะนำเข้าไปที่ถังผลิตเนี่ยเราต้องมีการตรวจทดสอบวัดเชื้อของสารทุกๆตัว
ค่ะ อืม
มาตรฐานทุกตัวยังคงอยู่ครบนะครับก่อนที่จะไปผสมลงเบาเนี่ยเราจะมีการกำหนดสูตรให้ค่อนข้างเรียบร้อยก่อน
ค่ะ อืม
นะครับเวลาออกมาปุ๊บเนื้อทั้งหมดทุกล็อตจะมีมาตรฐานเท่ากันหมดโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ็ม พี เนี่ยในการผลิตเป็นเครื่องการันตีได้ในคุณภาพสินค้าของเรา
นี่นะคะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะคะทั้งเรื่องของมาตรฐานการผลิตแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เองนะคะสำหรับคนที่อยากจะใช้ยาสีฟัน
นะครับ
Joydent Absolute ในการดูแลสุขภาพปากและฟันของคุณค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้มาแนะนำคุณผู้ชมรู้จักกันแล้วก็จะต้องมีมาแจกคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
ในช่วงนี้ช่วงท้ายรายการเราจะแจกสักกี่ท่านดีคะคุณวีระ
ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับเราจะมีให้กับสำหรับห้าสายนะครับห้าท่านที่โทรเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะให้ท่านละหนึ่งหลอด
ค่ะเป็นไซส์ไหนคะ
เป็นไซส์ที่เห็นนี่เลยครับ
ไซส์ที่เห็นไซส์จำหน่ายหลอดใหญ่นี่เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ห้าสายนะคะ
ห้าสายครับ
ค่ะหมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด นะคะเฉพาะช่วงเวลานี้ค่ะห้าสายแรกที่โทรมาตอนนี้นะคะท่านละหนึ่งหลอดกับยาสีฟัน Joydent Absolute รับไปเลยฟรีทันทีนะคะรีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด นะคะอยากให้คุณมีสุขภาพปากและฟันที่ดีด้วยนะคะในเรื่องของการดูแลก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้ไปตลอดอายุเราเลยนะคะ
ถูกต้อง ตลอดจนจนกระทั่งเราหมดลมหายใจ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลแล้วลมหายใจจะเป็นรบกวนใคร
ค่ะ
นะครับแต่ว่ายาสีฟันเนี่ย ในทางที่ถูกต้องนะครับควรจะซื้อที่เป็นลักษณะที่มีอนูของการดูแลในช่องปากที่ดีนะครับแล้วก็ลดการเสียวฟันได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเกิดฟันผุลดน้อยลงได้
อืม ค่ะ อืม
ทุกยี่ห้อพยายามจะพัฒนานะครับแต่ว่าดูว่าอย่าให้ไปใช้คุณภาพที่ต่ำไปไม่ดีนะครับเนื่องจากพวกนั้นเนี่ยก็จะใช้คุณสมบัติของที่เป็นส่วนผสมที่เกรดต่ำเพื่อมาขายราคาถูกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นช่องปากของเราสำคัญนะครับ
อืมอย่างน้อยก็อย่าลืมนะคะไปพบทันตแพทย์ด้วย
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอนะคะมีการเช็คสุขภาพช่องปากและฟันอยู่เป็นประจำก็จะได้ไม่มีปัญหาและถ้าไปพบทันตแพทย์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ยาสีฟันแปรงสีฟันที่ดีมีคุณภาพเนี่ยปัญหาในเรื่องของการปวดฟันนะคะหรือว่าฟันผุหรือว่ามีปัญหาเลือดออกตามไรฟันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเหงือกต่างๆก็จะไม่มากวนใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะช่วงสุดท้ายค่ะให้คุณวีระฝากอะไรคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็การดูแลสุขภาพปากและฟันค่ะ
ครับ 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 ครับผม ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ Joydent Absolute Dental เนี่ยออกมาเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ดูแลสุขภาพช่องปากได้อย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับเราจึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างมีการคิดค้นวิจัยมามากกว่า ห้าถึงหก ปีนะครับผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวของเรานั้นรับรองเรื่องคุณภาพการผลิตได้นะครับรับรองได้เลยว่าสินค้าของเรานั้นใช้แล้วทำให้คุณประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเพียงครั้งแรกคุณก็จะรู้เลยว่าความแตกต่างของสินค้าของเรานั้นไม่เหมือนในท้องตลาดอย่างไรนะครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ยาสีฟันจอยเดนแอบสูตรคุณวีระอึ้งสกุลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะคะติดต่อเข้ามารับผลิตภัณฑ์ได้ถ้าคุณเป็นห้าสายแรกผู้โชคดีนะคะก็รับไปเลยท่านละหนึ่งหลอดค่ะแต่ว่าถ้าติดต่อมาไม่ทันนะคะลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้นะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าก็ได้ในเครือบริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะสมัครเป็นสมาชิกได้ซื้อสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ในราคาพิเศษราคาสมาชิกนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะได้ พี วี ต่อยอดเกิดธุรกิจสร้างรายได้เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อเท่านั้นเองกับ Joy and Coin Corporation ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ